ต้องบอกว่าจริงๆแล้วปีนี้เนี่ยจากที่ท่านนายกเศรษฐาไปที่ญี่ปุ่นเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วและได้พบกับ ซี อี โอ ของทุกค่ายเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยค่ายญี่ปุ่นค่ายเยอรมันเนี่ยเริ่มเปลี่ยนความคิดนะครับตอนนี้จริงๆต้องบอกเราคุยกับเดนโซคุยกับบอชเนี่ยเขาย้ายฐานที่เป็นตัว ไอ ซี อี มาที่เมืองไทย อย่างบอชย้ายระบบหัวฉีดที่เป็นของดีเซลเนี่ยมาที่เมืองไทย กลายเป็นว่าต่อไปหัวฉีดทั้งโลกจะอยู่ที่ไทยที่เดียว เดนโซก็ย้ายฐานผลิตอะไรต่างๆมาซึ่งเรามองว่าจุดนี้เองเนี่ยคือถ้าการดึงตัว
อืม
เรื่องของ ไอ ซี อี ต่างๆที่ยุโรปแบนอเมริกาแบนแต่มาทำที่ไทยเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวหนึ่งที่สามารถสร้างตลาดแล้วก็สร้างแรงงานสร้างตัว value add ต่างๆนะครับให้กับอุตสาหกรรมในด้านของที่ผมพูดถึง เจ็ดสิบ สามสิบ นะครับตัวนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมคิดว่าตัวนี้ช่วยได้เยอะนะครับจากที่ภาคก่อนหน้านั้นคือจะแบน ไอ ซี อย่างเดียวคือต้องฆ่า ไอ ซี อี เพื่อเกิด บี อี วี นะครับตอนนี้ก็เพิ่งคุยกับท่านเลขาเหมือนกันก็คือ เราต้อง support คู่กันไปนะครับก็คือจีนก็คือจีนแต่ว่าญี่ปุ่นกับ ยุโรปต่างๆก็ต้อง support เขาด้วยนะครับเพื่อให้ parallel ไปนะครับไม่ใช่ไปแค่ support เรื่องของ บี อี วี อย่างเดียวแล้วก็มาฆ่า ไอ ซี อี นะครับอันนี้คือจุดหนึ่งที่ผมคิดว่าความคิดตอนนี้ รัฐบาลท่านทางท่านนายกท่านรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมท่านพิพัฒราเห็นพร้อมเห็นภาพที่พร้อมกันละคือโปรนี้เราฉายให้ท่านเกือบหมดละเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยหลังๆเนี่ยคือมีการคุยเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะว่าจะ supply support ตัว part manufacturer ยังไงจะ support ในเรื่องของรถยนต์ยังไงนะครับก็อันนี้จะมีมาตรการออกมาหลายๆอย่างนะครับล่าสุดก็เพิ่งคุยกับทางเลขาพรุ่งนี้จะมีประกาศใหม่ก็คือสำหรับตัว
อืม
renovate ของตัวอุตสาหกรรมเดิมสามารถขอ เอ่อเรียกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก บี โอ ไอ ได้ซึ่งที่ผ่านมา renovate ไม่ได้ต้องซื้อเครื่องจักรใหม่เท่านั้น ตอนนี้คือเป็นกฎหมายตัวใหม่ออกมาคือคุณปรับปรุงการผลิตเปลี่ยนอะไรใหม่ๆต่างๆไอ้เงินที่ลงทุนไปบวกค่าปรึกษาบวกทุกอย่างสามารถลดหย่อนภาษีตัวเน็ตตรงนี้ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ผมว่าจุดพวกนี้เนี่ยก็คือถ้าภาครัฐเข้ามาช่วยเข้ามา
อืม
support ทางด้านนี้เนี่ยผมว่ามันก็ ทำให้เราก็ยังยังพอหายใจไปได้อีกเครื่องหนึ่งดีกว่าต้องบอกว่ามันต้องมาช่วยส่วนหนึ่งนะครับ ถ้าภาครัฐมองว่าจะค่า
อืมครับครับอืม
ไอซี
อืม
อย่างเดียวเนี่ยคือคือหนักอย่างตอนนี้ที่คุยกันล่าสุดเรื่องของภาษีสรรพสามิตที่จะขึ้นมาเป็นเอ่อหกแปดสิบนะครับล่าสุดก็คุยกันมาแล้วคือพวกเราขอไปที่สี่ หรือขอไปเท่ากับ บี อี วี ตอนนี้น่าจะลงมาที่ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จุดนี้เองเนี่ยผมว่ามันก็สามารถที่จะ ลดความเอ่อเรียกว่า เอ่อ disadvantage ไปส่วนหนึ่งนะครับก็ผมว่าภาครัฐต้องมาช่วยส่วนนี้ด้วยส่วนหนึ่งนะครับ